ที่ตัวจริงๆ
<laughs> ฮะ
จุ้มจุ้มจุ้ม
จะแทบจะจะจูบได้อยู่แล้วเนี่ยลูก
อ่ะ อ่ะเนี่ยมันชอบ
อืม
เกาเนี่ย
อืม
อ่ะ
เอายาให้มันกินหน่อย
อืม
มันแม่มันจะเลียหนูอ่ะ
ให้มัน
ไม่เลียหรอกเขาดูเฉยๆเขาอยากเล่นด้วยเขาชอบชอบอยู่
แม่
ไม่กลัวเหรอ น่ะเห็นไหม
กลัว
น่ะเขาไม่ให้จับเขาไม่ชอบ ไม่ชอบให้ยุ่ง เขาไม่ชอบให้ยุ่ง
ขี้ตาเยอะแยะหมดเลย
ไหนไม่เห็นมีเลย
นั่นน่ะแมงวันตอมอยู่
อืม ไม่ใช่ขี้ตาเป็นเหมือนแผลอะ
แต่มันจับได้ ต้องระวัง จับทีละนิด
อืมไม่ให้จับไม่ชอบ ไม่ชอบให้จับ
ถ้าถ้ามันไม่ดุนะรูปๆไปแล้วถ่ายรูปไปกิน
มาเล่นกับอ้วนดีกว่า อ้วน
โหดูพุงป่องเลย
อ้วนพุงป่องเลยเหรอ
ไปเช้านี้ให้ตรงนี้เต็มเลยกินหมดแหละ
อ๋อกินเก่งใช่ไหม
ถึงได้พุงป่องไงถึงได้
อ้วนกินเก่ง
ถึงได้ชื่อว่าพุงป่อง
ชื่ออ้วน
เอ้ยไม่ ชื่ออ้วน
ฮะ อ่าเริ่มกินเยอะแล้ว
กินเยอะแล้วก็อ้วน
อันนี้ย้ายมาได้วันนี้วันที่สองใช่ไหม
วันที่
วันที่ส
วันมา
สอง
าม
มาวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์อังคารวันนี้วันที่สาม
ก็อ้วนเลย
ก็อ้วนเลยมาถึงก็กินเก่งอ้วนเลย
อยู่
ตัวใหญ่นี้พ่อให้ชื่อขวัญ
ขอเอ้ยขวัญ
แหม น้องขวัญหรือว่าพี่ขวัญ ตัวใหญ่ขนาดนี้ต้องให้ชื่อพี่ขวัญละ พี่ขวัญ
มันอ้วน
โอ้โห
มันอ้วน
เข่าใหญ่แล้วก็ดุมากเลย
ไม่ดู เขาแค่ไม่ชอบให้เล่น เขาเขาอายุเยอะแล้วเขาไม่ชอบให้เล่น
เจ็บ ไม่มันหยุด
มันอยู่
มากกว่าเพราะมันท้องอยู่ เส้นเลือดติด
เขาเหมือนอันนี้เลยอะมาเลียฟิเซนต์อะ
เขาใหญ่มากเลย
เขาเหมือน
ถ้ายาว
แม่มดมาเลียฟิเซนต์อะ
ถ้ายาวอีกสอง สองสองนิ้วนะเหมือนเลย
ไม่ชอบ
ไหน
อืม
ไม่ชอบสะบัด
เนี่ยสะบัดเนี่ยสะบัดเนี่ย
สะบัด
ไปดูตัวหนูดิ มันไม่สะบัด
พี่ขวัญพี่ขวัญ
พี่ขวาน
พี่ขวัญกินเยอะๆพี่ขวัญ
ตัวของหนูตัวสีขาว
ของหนูอยู่ที่ที่คอกหนูน่ะเหรอ
อืมตัวสีขาวท้องอยู่เปล่าก็ไม่อ้วนปักเนี่ย
ดูดีดูเข่างงเหมือนมาเรียฟิเซนต์เลย
โอ้โห
มันเอาไปใช้เกาดูดิเห็นซี่โครงเลยอะ
อืม กินไม่ค่อยกินนะ
ดูดิยังเต็มอยู่เลย
มา
เดี๋ยวก็อ้วน
มา มาปุ๊บ เห็นปั๊บอ้วนปั๊บเลย
อืม
ถ้า
เหรอ
ถ้า ถ้ามันออกลูกเดี๋ยวมันก็มากินเก่งเหมือนเดิมมันก็ไม่หงุดหงิดแล้วมั้งเพราะมันท้องอยู่
อ้วนอ้วนมาหาแม่เร็ว
อ้วนปุกปัก
อ้วนมาหาแม่เร็ว อ้วนมาหาแม่
ชื่ออ้วนปุกปักดีกว่านะ
อ้วนโอ้อ้วน
อืมจับใต้คอได้
อ้วนจะมาทำอะไรจะจุ๊บเหรอหืมอ้วนจะจุ๊บเหรอ <laughs> อ้วนมานี่เร็ว
มัน
มาเกาคางให้
อ้วนปุกปัก
มาเร็ว
อ้วนปุกปัก
เกาคางให้มาเร็ว มา มา
คันคันคัน
มาเร็ว
ชอบให้ลูบหัวเนี่ย
พ่อหล่อเนาะหล่อใช่ไหมพ่อหล่อเนาะ
อ้วนปุกปักเลยกินเก่งมาก
ชอบให้เกา
ดูนิ่งเลยอะเกาอะ
เชื่องมาก
ปกติ
หืมเป็นวัวอะไร
พอวัวมันจะมามันมาครั้งแรกมันจะไม่ชินแต่ว่า
เป็นวัว
ตัวนี้มาปุ๊บอะ ให้จับได้เลยไม่เหมือนตัวนู้นมันยังไม่ชินเท่าไหร่ กินอย่างเดียว
ชอบให้เกาคาง
สีผมเนี่ยพ่อ
เกาคาง
พ่อช่างสีผมดำ
เหมือนหมาเลยเอ้ยเหมือนเหมือนแมวไหม
<laughs>
ชมพูพ่อ
แมวชอบให้เกาคาง
สีผมชมพู
ลูบหัวลูบหลัง
อืมดูดินิ่งเลยนะเกาคางให้เขานิ่งเลย อืม <laughs>
จับหูได้จับอะไรได้
อืม
ยกเว้นหลังอะ
อืม ชอบให้ลูกชอบให้เกา
ชอบให้ลูบตัว
ชอบ ชอบ <laughs>
เป็นหนังเลย มีแต่หนังทั้งนั้น
อืม
มีไขมัน ถ้าถ้ามันเชื่องมากๆนะจะเข้าไปเล่นได้เลย
อืม เดี๋ยวก็เข้าไปเล่นได้ เดี๋ยวรอก่อน เพิ่งจะมาได้สามวันเอง
ให้
นะ จะสนิทกันมากเกินไปนะ
ให้เดือนหนึ่งก็ยังดีอ่ะ
เราจะสนิทกันมากเกินไปแล้ว หืม
ปากมันเตะ
อืม มันจะสนิทกันมากเกินไปแล้วนะ หืม
อาจจะชอบที่นี่ก็ได้
อืม
เพราะว่าให้อาหารเยอะ ขี้ ชอบให้ลูก
อืมชอบให้เกา
เกา ลูบหัวเกาหัว
อือ
มีคนตาเลย
ชอบให้เกาไง
อืม
แล้วไม่ยอม ไม่มีขุมก็ไปซื้อที่ร้านนู้นไง
หนังเยอะแล้วอ่ะ อ้วน อ้วนหนังเยอะ
อ้วนไม่ ไม่โผล่หัวขึ้นมาเลยดูอ้วนดิ ให้สุเกาอ่ะ ดูดิ อ้วน เงยหน้ามาหน่อยเร็ว
ไม่ตกใจ แสดงว่าชอบให้เกาคาง
อืม อย่าให้สนิทกันมากกว่านี้จะพาไปเดินกินหญ้าข้างนอก
อืมเกาเกา เหลือบมาดูด้วยนะเผื่อไม่เกา
มานี่เร็ว ขึ้นมาหันหัวมาทางนี้เร็ว อ้วน อ้วนไม่โผล่หัวมาเลยดูดิ อ้วน
อ้วนดมเลย
อืม ดมเท้าแม่ อ้า ดมเท้าแม่ อ้วน
ไม่เคยเห็น ขึ้นมาเร็ว
อ้วน
ตัวใหญ่ อืมอ้วนปุกปักอืม อ้วนจริงๆเลย วัน อืมแข็ง
ยืนขึ้นดิ
เร็วอ้วนยืนขึ้นเร็วเออ
อ้วนบอกอ้วนก็ยืนอยู่แล้วไง พี่สุ ดูดิ ดู แทบจะกอดได้แล้วล่าง ดู
มาขอเคลียร์
ดูดิ แทบจะกอดแล้ว ฮะ นี่จะไม่ใช่วัวแล้วลูก หนูจะเป็นหมาแล้ว <laughs> หนูจะเป็นหมาแล้วลูก หนูจะเป็นแมว
เหมือนนาคเลย
หนูจะไม่เป็น หนูจะไม่เป็นวัวแล้วเนี่ย หนูจะเป็นหมาแล้ว หนู
อืม
ฮะ
พี่อ้อนจริง
ขี้อ้อนยังกับหมายังกับแมวเลยเหรอ
อ่าขี้อ้อน
แม่เลิกไม่ผิดตัวจริงๆ
จุ้งจุ้ง
ฮะ จะแทบจะจะจูบได้อยู่แล้วเนี่ยลูก
อ่ะ อ่ะเนี่ยมันชอบ
อืม
เกาเนี่ย
อืม
อ่ะ
เอาหญ้าให้มันกินหน่อย
อืม
มันแม่มันจะเลียหนูอ่ะ
ไม่เลียหรอกเขาดูเฉยๆ เขาอยากเล่นด้วย เขาชอบ ชอบอยู่กับคน
ไม่เหมือนตัวหนูไม่คบคน
อืมอืม อืม
แม่ทำไมมันไม่มี
จะกอดแม่อยู่แล้ว จะกอดกับแม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
เนี่ย
หืม จะกอดกับแม่ได้อยู่แล้ว ดมเสื้อแม่เนี่ยเห็นไหม ดมเสื้อแม่
นี่ มันจ การพูดแต่น้ำใจ
อ้วนสมชื่อ เลย
มีมันช่าง
ไปมันจะมาหาหนูอ่ะ อืม
เฉพาะนี้ก็ร้อยเท่าไหร่วะลืมสูงร้อยสิบ
อืมพ่อ
ร้อยสิบเซน
อ้วนตกใจเลยดูดิ
อ้วนมันหิว
อ้วนมาหาแม่มา
อ้วนหิวอ้วน อ้วนไม่ต้องกลัวมันไม่ไปมันไปเยอะ เยอะ ไปเยอะ อ่ะวันกินยาหิว
ไปละ
วัน วัน
อ้วนกินหญ้าดีกว่าอ้วนบอกกินหญ้าดีกว่า
โอ้ยจะเข้าไปทำไมจะไปเยี่ยมทำไมล่ะลูก มันเลอะขี้ดินเลอะอะไรมันไม่กินยาก
อืม
วัน
อ้วนบอกอ้วนกินอยู่ยังไม่เล่น
วัน
หิวอ้วนหิว
วัน
อะไรอ้วน กินไป ไปคอเคลียร์ตรงนู้นแล้วก็มากินหญ้าต่อหิว ย่อยแล้ว ไม่ให้อ้วนได้ไงล่ะดูดิ
<laughs> จะมืดแล้วต้องรีบกินจะได้นอน
ไม่ใช่ไม่ได้มีแค่สองตัวนะ โอ้โหอีเพียบเลยอะ เดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยไป
ไม่ได้ไปคอกนู้นนะ มีตัวเชื่องเชื่องบ้างไหม
มีแค่
คอกนู้นมีแต่ตัวแบบเปรียวๆไม่มีเชื่องหรอก
ห้องหนูเชื่องนะ
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้สักตัว
ห้องหนู ตัวสีขาวแต่แต่ประมาณนี้แล้วของหนูอะ ว่าจริงๆมันใหญ่ได้ประมาณนี้ปะ
ใหญ่กว่านี้อีกเยอะ
ใช่ มันโตเต็มวัย หนูแทบจะไม่ใช่วัวแล้วหนูแทบจะเป็นแมวเป็นหมาแล้วขี้อ้อนมากเลย
มืดแล้วปะกลับบ้านเถอะ
จริง
เดี๋ยวไปหา
ที่จริงเราอะจะเป็นหมูแล้ว
หาผมแป๊บ ขับอยู่ที่แม่งนะ
แทบจะไม่ใช่วัวแล้วแทบจะเป็นหมูเลย หนูก็หิว กินไม่ได้เหรอ ไปไปเล่นละ
มอง เวลาเดินผ่านไปทางนู้นแล้วแบบเหมือนแบบจะเดินตามอ่ะ
ไปแล้ว อืม อ้วน
โอ้โหสู้จุ๊บเลยเหรอ จุ๊บได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ยอมให้จุ๊บด้วยเหรอ ฮะอ้วน อือหื
อืม
อ นี่หนูไม่ใช่วัวแล้วลูกหนูจะเป็นหมาแล้ว <laughs> หนูจะเป็นแมวแล้วลูก
แบบขี้อ้อนมากเลย
ฮะ หนูไม่อ้อนอย่างกับแมวเลยเนี่ย
แม่อยู่ข้างล่าง มันก็เอาหัวไว้ข้างล่าง แม่อยู่ข้างบนแม่มันก็เอาหัวไว้ข้างบน
หนูอย่าอ้อนเหมือนแมวเลยลูก หืม
นิสัยไม่ดีเลย
หนูจะอ้อนเหมือนแมวเลย
เหมือนแพะหนูเลยอะ ขี้อ้อนเหมือนกันเลย
หืม อ้อนจะเป็นแมวแล้วไปแล้วนะแม่เข้าบ้านแล้วบ๊ายบายไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ